ห้องปดทอล์กมุสา อันนี้นะคะรายการใหม่ชื่อว่าปลดท้องมุสาค่ะ หนูเป็นคนชอบโกหกเป็นคนชอบอำเราโดนฟันไม่มีใครเชื่อหนูเลยสักคนหนึ่ง เกินคำว่าโกหกนะมันตอแหลไปแล้วอะ
คือเคยมีโลกสองใบ เราก็เอาอีกคนนึงอ่ะมากินข้าวร้านเดียวกันกับแฟน
โอ๊ยมึงบัดว่ะเอื้อมึงมานี่ดิ
แต่จบแล้ว
เพื่อนรักแย่งผัวเพื่อนเว้ย
เรื่องแรกไม่น่าจะจริง
ตายยังไงก็ตาย
หนูว่าเรื่องสองตอแหล วงการบันเทิงก็คือวงการบันเทิงวงการตอแหลก็คือวงการตอแหลคุณจะมาเก่งกว่าคนนี้ไม่ได้เตรียมตัวโดนทำโทษไว้เลยจ้ะ